ค่าไฟแพงพุ่งวิธีคิดค่าไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้า 4 ประเภท กินไฟมาดูกันนะคะว่าเพราะอะไร ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆนี้ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้คนกระจายข่าวด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวค่ะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะพนักงานการไฟฟ้าชี้แจงผ่านเพจโทษชีวิตพนักงานไฟฟ้า เหตุใดค่าไฟแพงขึ้นช่วงนี้ ยันเป็นการคิดค่าไฟแบบก้าวหน้าใช้เยอะจ่ายเยอะ ชี้มี 4 เครื่องใช้ไฟฟ้ากินไฟ จากกระแสการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด -19 ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ต้องทำงานที่บ้าน work from home ประเด็นที่ตามมาก็คือค่าไฟที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัวจนหลายคนออกปากบ่นแม้ว่าทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.จะมีมาตรการลดค่าไฟให้ 3% ก็ตามที แต่ก็ยังช่วยไม่ได้มาก ทั้งนี้ล่าสุดเพจโทษชีวิตพนักงานไฟฟ้า ได้โพสต์ข้อความกรณีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าค่าไฟในช่วงเดือนมีนา 2563 สูงขึ้นมากกว่าปกติ ว่าทำไมค่าไฟถึงแพงขึ้น 1. การไฟฟ้าคิดเงินแบบอัตราก้าวหน้ามาตลอด ใช้เยอะจ่ายเยอะ ประโยคนี้คือความจริง จะอ้างไม่รู้ไม่ได้หรือจะบอกว่าสุดท้ายไฟฟ้าก็เอาเปรียบอยู่ดีไม่ได้ ไฟฟ้าไม่ได้ไปใช้ 2. ตัวแปรของค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้น คือหน่วยการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น พูดง่ายๆก็คือ คุณใช้ไฟฟ้ามากขึ้นทำให้ราคามันก้าวกระโดด 3. หลายคนคงสงสัยทำไมหน่วยการไฟฟ้าถึงขึ้นได้มากขนาดนี้ ไฟฟ้ามาทำอะไรกับมิเตอร์หรือเปล่า คำตอบคือไฟฟ้าไม่มีใครไปทำอะไรกับมิเตอร์ลูกค้าหรอก เอาจริงๆนะพนักงานแผนกมิเตอร์จำนวน 7 คนต่อผู้ใช้ไฟฟ้าหลักแสนราย ทีนี้เราต้องมาดูพฤติกรรมของตัวเองและคนในบ้าน ที่บอกว่าฉันใช้ไฟเท่าเดิม ลองคิดนะ เปิดแอร์เวลาเดิมทุกวัน 8 โมงถึง 12 นาฬิกา คุณเย็บเท่าเดิมจริง แต่ตัวที่ทำให้มิเตอร์ขึ้นหน่วยไวแค่ไหนอยู่ที่ตัวคอมเพรสเซอร์ข้างนอก ถ้าอากาศข้างนอกร้อนแค่ไหน หน่วยการใช้ไฟก็ไวเท่านั้น เพราะคอมเพรสเซอร์ของคุณทำงานหนัก ยิ่งถ้าเปิดแอร์พร้อมกัน เสียงคอมดังนานแค่ไหน นั่นแหละคือทำใจไว้เลย มิเตอร์กำลังหมุนอย่างแรง และนั่นคือเงินที่คุณต้องจ่ายไป เครื่องฟอกอากาศอีก แทบทุกยี่ห้อกินไฟ ลองดูนะที่นอกประหยัดไฟ คือไม่ประหยัดเลย ยิ่งเปิดพร้อมกัน แอร์คูณกำลังสองไปเลย ตู้เย็นเห็นตั้งนิ่งๆแบบนั้นก็ไฟเราแบบเงียบๆนะคะ หน้าที่ของตู้เย็นคือการทำความเย็นในช่วงแช่อาหารตามอุณหภูมิที่เรากำหนด เช่น เราตั้งไว้ 1 องศา หลังการทำงานของมันคือ ต้องทำยังไงก็ได้ให้ 1 องศาตลอดเวลา นั่นก็คือ คอมเพรสเซอร์หลังตู้เย็นที่เป็นตัวทำงานโดยเปิดตู้เย็นบ่อยๆ เปลืองไฟจริงเพราะตู้เย็นสูญเสียอุณหภูมิ บ้านที่มีปัญหาค่าไฟส่วนมากจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าดังนี้ 1. แอร์พร้อมคอมเพรสเซอร์ 2. เครื่องฟอกอากาศ 3. พัดลมไอน้ำ 4. ตู้เย็น สรุปคือไฟฟ้าไม่ได้ปรับหรือทำอะไรทั้งนั้น ไฟฟ้าการันตีราคาให้แบบนี้นะคะ ใช้ไปหน่วยที่ 0 ถึงหน่วยที่ 150 จ่ายราคาหน่วยละ 3.2484 บาท ใช้ไปหน่วย 151 ถึง 400 จ่ายราคาหน่วยละ 4.2218 บาท ใช้ไปหน่วยที่ 400 ขึ้นไป จ่ายราคาหน่วยละ 4.4217 บาท ยกตัวอย่างการคิดแบบคร่าวๆนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ใช้ไฟไป 200 หน่วย การไฟฟ้าคิดค่าไฟแบบนี้ 150 หน่วยแรก 3.2484 เท่ากับ 487 บาท 26 สตางค์ 50 หน่วยที่เหลือ 4.2218 เท่ากับ 211 บาท 9 สตางค์ รวมเป็นเงิน 698 บาท 35 สตางค์ ราคายังไม่รวมวาท 7% หรือค่าบริการหักส่วนลด FT ตัวอย่างที่ 2 ใช้ไฟไป 400 หน่วยนะคะ การไฟฟ้าคิดค่าไฟแบบนี้ค่ะ 100 หน่วยแรก 3.248 เท่ากับ 487 บาท 26 สตางค์ 250 หน่วยที่เหลือ 4.2218 นะคะ เท่ากับ 1,000 กับอีก 55 บาท 45 สตางค์ รวมเป็นเงิน 1,542 บาท 41 สตางค์ ยังไม่รวมวาท 7% ค่าบริการ ค่าส่วนลด ค่า FT นะคะ ตัวอย่างที่ 3 ใช้ไฟไป 600 หน่วย การไฟฟ้าคิดแบบนี้ค่ะ 150 หน่วยแรก 3.248 เท่ากับ 487 บาท 26 สตางค์ 250 หน่วยต่อมา 4.2218 เท่ากับ 1,055 บาท 45 สตางค์ 200 หน่วยที่เหลือ 4.4217 เท่ากับ 884 บาท 34 สตางค์ รวมเป็นเงินเท่ากับ 1,427 บาท 5 สตางค์ ราคายังไม่รวมพีวาต 7% ค่าบริการหักส่วนลด FT นะคะ ตัวอย่างที่ 4 ใช้ไฟไป 1,000 หน่วย การไฟฟ้าคิดแบบนี้ค่ะ 150 หน่วยแรก 3.248 เท่ากับ 487 บาท 26 สตางค์ 250 หน่วยถัดมา 4.2218 เป็นเงินเท่ากับ 1,055 บาท 45 สตางค์ 600 หน่วยที่เหลือคูณด้วย 4.4217 เท่ากับ 2,653 บาท 2 สตางค์ รวมเป็นเงินเท่ากับ 4,195 บาท 73 สตางค์ ราคานี้ยังไม่รวมวาต 7% ค่าบริการหักส่วนลดค่า FT ตอนนี้เห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะว่าทำไมค่าไฟถึงแพงขึ้นนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารที่ทางช่องกระจายข่าวนำมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันในวันนี้นะคะ และคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ เรื่องค่าไฟแพง และหากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ หากใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ